เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Nissan sunny neo ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเดิมๆบางๆเลยแม็กหล่อๆยางเหลือๆใช้ได้อีกยาว กับราคาเพียง 43,000 บาทเท่านั้นนะครับคุ้มค่าเกินราคา รูปลักษณ์สวยงามครับบอดี้สวย เป็นโฉมท้ายแตงโมครับคันนี้ ปี 2004 ตัวท็อปด้วยเครื่อง 1.8 เครื่องดีเกียร์ดีสีสวยทั้งคันครับทั้งหน้าทั้งหลัง สเกิร์ตล่างรอบคัน ภายในยังสะอาดเบาะหนังเกียร์ออโต้แผงสวิตช์แผงคอนโซล ตัดลายไม้ครับสไตล์ VIP เลยแอร์เย็นเพลงเพราะกระจกใช้ได้ครบ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านครับทั้งหน้าทั้งหลัง เบาะคนขับมีลายงาบ้างครับมีแตกลายงาบ้าง ด้านหลังก็ยังสภาพดีไม่ขาดนะครับ ภาษี 66 เล่มเอกสารชุดโอนครบพิกัดดูรถอยู่นครปฐมนะครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ใช้แก๊สด้วยนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมัน น็อตไม่ขยับไม่เคยถอดออกมาซ่อมครับไม่เคยชนหนักนั่นเอง เล่มเอกสารครบๆสนใจสายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ